ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลย กวางปักหมุดเอาไว้ให้แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณกับเขาค่ะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ใน EP นี้กวางคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ครึ่งๆกลางๆนะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ แล้วก็คนของคุณเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ หรือว่าเขาอาจจะไปสร้างวีรกรรมอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ไม่เคยมาชี้แจงให้กับคุณฟังนะคะ แล้วก็ทำให้คุณสงสัยนะ คุณไม่เคยได้รับความกระจ่างในเหตุการณ์นั้นๆ ก็เป็นไปได้นะคะ มีความครึ่งๆกลางๆแบบนี้นะคะนะอาจจะมาบอกแต่บอกไม่หมดอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่10 ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ Strength นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ดูจากไพ่นี้นะคะ กวางคิดว่า ใครที่กำลังรอคนเก่าๆอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่คนเก่าๆเนี่ยจะติดต่อกลับมานะคะ แต่ว่าการติดต่อกลับมาครั้งนี้ มันยังมีความไม่ชัดเจนนะ มันยังมีความครึ่งๆกลางๆนะคะ แต่ว่ากลับมาแล้วมันอาจจะทำให้เราใจฟูก็ได้นะคะนะอาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นความคิดถึงอะค่ะที่เขาทักมา แต่ถามว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างไหมกวางคิดว่ายังนะคะ ดังนั้นเมื่อเขาทักกลับมาแล้ว อย่าเพิ่งให้ใจเขาไปอีกรอบนะคะ นะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆดูเขาไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะมีไพ่10ถ้วยนะคะ แล้วก็ ไพ่1ดาบนะคะไพ่ออกมาบอกว่าถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อเรื่อยๆอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีความมั่นคงมีความยั่งยืนนะคะบางทีเราอาจจะต้องใช้สติเยอะๆนะคะ ไม่เหวี่ยงไม่วีนนะแล้วก็รับฟังเขาเยอะๆนะคะเพราะอย่างชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ นะดังนั้นเราอาจจะต้องรับฟังเขาเยอะๆนะคะแต่อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะคะอย่าเพิ่งวีนกวางนะอ่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อเรื่อยๆไปต่อไปนะคะก็อาจจะต้องตัดเรื่องราวที่ ทำให้เรา toxic ทำให้เราคิดเยอะคิดมากไปเนาะ แล้วก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ1ดาบเนี่ยค่ะคือการให้โอกาสด้วยนะ ให้โอกาสนะให้โอกาสกับตัวเองเพื่อลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะให้โอกาสกับเขาเพื่อพิสูจน์ตัวเขาเองด้วยแบบนี้นะคะนะเพราะมันมีไพ่10ถ้วยค่ะคุณขา10ถ้วยอ่ะมันคือครอบครัว10ถ้วยมันคือความอบอุ่นแสดงว่าคุณกับเขาอ่ะ ยังมีความอบอุ่น ยังมีกันและกันต่างคนต่างเติมเต็มให้กันและกันดังนั้นเราจะมีอคติตั้งแง่กันไปทำไมใช่ไหมคะอ่ะ นะดังนั้นก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่สายนะคะส่วนใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยมันเจ็บปวดมามากแล้วนะ10ดาบขึ้นมาในช่วงแรกใช่ไหมคะเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์นี้ไม่เคยได้อะไรกลับมาเลยนะคะนะ เราก็อาจจะต้องมาทบทวนนะคะว่า ถ้าเราเดินหน้าต่อไปมันจะมีโอกาสดีๆกว่านี้ไหมนะคะอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันมีแต่เสียกับเสีย เผชิญไปข้างหน้าดีกว่า นะไปป้ายหน้าน่าจะดีกว่าเริ่มต้นใหม่ก็น่าจะดีกว่านะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อค่ะว่าปัญหาของคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ มีสี่ถ้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็5ดาบค่ะนะพูดกันไม่ค่อยเข้าใจค่ะ พูดคุยเนี่ยภาษาเดียวกันภาษาไทยเหมือนกันละมั้งภาษาไทยนะคะแต่ว่า ก็เหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องกันค่ะ คือประมาณว่าเขาไม่ค่อยพยายามเข้าใจเราตัวเราเองก็อาจจะไม่พยายามที่จะเข้าใจเขาด้วยนะคะพูดมาทะลุหูซ้ายทะลุหูขวาไปหมดเลยนะคะนะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้มีความหมายหรือว่าบางทีไม่ต้องใส่ใจแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่นะ เราอาจจะต้องใส่ใจบ้างนะคะเข้าใจ feeling เขาบ้างนะเพื่อที่ เหมือนเราโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเข้าใจเขาเขาก็จะได้เข้าใจเรา แบบนี้นะคะ respect each other เนอะนะแล้วก็มีจากไพ่4ถ้วยที่ขึ้นมาเนี่ย กวางรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สนุกอีกแล้วแต่ความที่เป็นมีถุนเนาะมีถุนมันจะมีความเปลี่ยนแปลงเร็วปรับตัวอะไรได้เร็วนะคะ อาจจะขี้เบื่ออะไรแบบนี้นะคะดังนั้นต้องหากิจกรรมทำนะ อาจจะไปเที่ยวก็ได้ค่ะไปต่างจังหวัดไป ดูหนังฟังเพลงนะคะไปดินเนอร์ใต้แสงจันทร์แสงเทียนอะไรก็ว่ากันไปนะคะนะต้องหากิจกรรมทำเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันซู่ซ่าอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ไพ่5ดาบเนี่ย ดูจากไพ่กวางให้ดู มันเหมือนเป็นอารมณ์ที่แบบ คนนึงวิ่งหนีอ่ะอีกคนนึงไล่ตาม นะคะ มันจะมีจังหวะที่ว่าเขาเนี่ยมักจะแบบหนีคุณอะไรแบบนี้นะคะคุณก็ต้องตามเขาอ่ะเขาอยู่ไหนทำอะไรสนใจฉันหน่อยสินะคะแต่พอเวลาคุณอยู่เฉยๆ เขาเนี่ยมาไล่ตามคุณไล่ตามจนบางทีคุณเบื่อ มันมีความไม่พอดีกันอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะมันอาจจะต้องมานั่งปรับพูดคุยกันละมาจูนกันละ ว่าอะไรคือมันไม่พอดีอะไรคือความไม่พอดีของเราสองคน ทำไมถึงต้องวิ่งไล่ตามกันแบบนี้นะคะ นะคะ นะหรือไม่ไพ่5ดาบเนี่ย แสดงถึงความแบบ เอาชนะกันก็ได้นะ ความรักไม่ใช่อะไรที่จะต้องเอาชนะกันเนาะ ต่อมาค่ะ5ถ้วยค่ะ5ถ้วยขึ้นมายืนยันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่อนะคะ แต่ว่าให้โฟกัสให้ถูกจุด นะโฟกัสให้ถูกจุดนะคะ ไม่ใช่โฟกัสกับอดีตที่มันทำเราร้องไห้อดีตที่ทำเราปั่นป่วนหัวใจอันนี้ไม่ถูกจุดละ เรื่องเก่าอย่ารื้อฟื้นนะคะเรื่องเก่าอย่ารื้อฟื้น ให้เราโฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดคุณโฟกัสที่ปัจจุบันความรักความสัมพันธ์คุณยังคงอบอุ่นอยู่เหมือนเดิมนะคะยังน่ารักยังมีอัธยาศัยดีต่อกันอยู่นะคะเนี่ย ยังดูแลกันและกันอยู่นะคะนะ6ถ้วย6เหรียญ จริงๆแล้ว6ถ้วยอ่ะถ้าเป็นคำแปลอีกในรูปแบบนึงอะค่ะก็อาจจะเป็นคนเก่าๆที่ กลับมาพูดคุยก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนที่ตอนต้นที่กวางพูดไปอะค่ะว่าการกลับมาครั้งนี้อยากให้ ดูไปก่อนอย่าเพิ่งใจเร็วนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าคุณน่ะทุ่มเทไปอีกแล้ว นะรอคอยเขาอีกแล้วแล้วอยู่ๆเขาก็หายไปอะไรแบบนี้นะคะเอาให้ชัวร์ก่อนนะคะเอาให้ชัวร์ก่อนอย่าเพิ่งให้ใจเขาไปซะทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกวางขอเปิดเพิ่มหน่อยว่า คนของคุณเนี่ย เขามีลักษณะเป็นยังไง นะคะ กวางขอใบแรกนะคะ เขาคนนี้มักจะ หลบสายตา มักจะหลบสายตา เวลาคุยเรื่องอะไรจริงจัง มักจะหลบสายตา แล้วคุณก็จะแอสซูมไปเองว่า เฮ้ย มันมีเรื่องอะไรที่ซ่อนเร้นหรือเปล่า ปิดบังฉันหรือเปล่าถึงต้องหลบสายตา บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของเขาแบบนั้นก็ได้เนอะให้โอกาสเขาหน่อยนะ ต่อมาค่ะ คนของคุณนะคะ เป็นคนที่มองโลกในความเป็นจริงมากๆเลยนะคะ นะ แล้วก็อาจจะคุยอยู่กับคนธาตุดินก็ได้นะ ชาวราศีมิถุนในคลิปนี้อาจจะคุยอยู่กับชาวธาตุดินก็ได้ เพราะว่าชาวธาตุดินเนี่ยชอบมองโลกในความเป็นจริงนะคะ ต่อมาค่ะ คนคนนี้นะคะ คนที่คุณคุยหรือเคยคุยเนี่ยค่ะ เขาอาจจะเคยผ่านแบบ สมรภูมิรบมาก่อน ก็คือ อกหักดังเปาะมาหลายครั้งอะไรแบบนี้นะคะ พอมันอกหักมาเยอะๆ อกหักมาบ่อยๆ เขาก็อาจจะไม่ค่อยกล้าเปิดใจให้กับเราก็ได้นะคะ มีความกลัวความรักก็เป็นไปได้นะคะนะ ต่อมานะคะ คนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนใส่ใจนะ ในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องในช่วงแรกๆในช่วงแรกๆแหละ เขาจะใส่ใจรายละเอียดดีเทลของคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยก็อาจจะมีลืมอะไรไปบ้างนะคะ นะอ่ะนี่ก็คือ คนของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูความคิดของเขากันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ หรือว่าเขาอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรแบบนี้ ใบแรกค่ะเป็นไพ่สามเหรียญนะคะThe Star ค่ะ แล้วก็6ดาบค่ะ เขามองว่าเหมือนคุณน่ะหนีปัญหานะ เหมือนเวลาที่เขาอยากจะคุยอะไรจริงจังอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากคุยอ่ะ อยากที่จะหนี อยากอยู่คนเดียวนะคะ หรือจังหวะที่เขาจะคุยกับเราเนี่ย มันไม่ได้ไง เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า ฉันอยากอยู่คนเดียวอ่ะ อย่าเพิ่งมาพูดคุยอะไรได้ไหม อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ เขาอยากให้ตัวคุณนั้นน่ะคุยกับเขาเยอะหน่อย มีอะไรก็บอก มีอะไรก็พูดนะคะ นะคะ เขาจะได้หาความชัดเจนมาให้คุณนะคะ ไพ่ The Star คือไพ่ของความหวังนะคะ แล้วก็ไพ่6ดาบเนี่ยคือไพ่ของความรักความสัมพันธ์ที่พยายามผ่านอุปสรรคอะไรไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ในความคิดของเขาก็คือ เขายังอยากที่จะไปต่อ นะคะ แต่ไม่อยากไปคนเดียวค่ะ อยากไปกับคุณค่ะ ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ ความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ มันก็ไม่ได้ราบรื่นราบเรียบตลอด มันก็มีอุปสรรคบ้าง ทะเลาะกันบ้างนะคะ ทะเลาะกันเนี่ย แล้วมันก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นเนาะ ใช่ไหม <laughs> ใช่ คือทะเลาะกันแล้วก็คือเราก็ต้องพยายามเข้าใจกันและกันเนาะ ไม่ใช่แบบทะเลาะกันแล้วแบบ ด่ากันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ The World ค่ะ The World แปลว่าอะไรเอ่ย โลกใบนี้นะคะ เขายังคิดอยู่นะคะว่าคุณเนี่ยเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขา แม้ว่าจะทะเลาะอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย เขาก็อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ อย่างคนที่แบบเลิกลากันไปแล้วเนี่ย เขายังคงมาส่องคุณอยู่นะ ยังคงอยากรู้นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่มีใครแทนที่คุณได้อะ รู้สึกว่าคุณเนี่ย complete เขา ให้ใจเขานะคะ เข้าใจเขา นะคะ เป็นในรูปแบบนี้ นี่คือความคิดของเขานะคะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ justice นะคะ กวางขอ ความรู้สึกด้วยดีกว่านะ แถมให้ความรู้สึก King of Wands ค่ะ สองเหรียญค่ะ เก้าดาบค่ะ Emperor ค่ะ ถามว่ารักไหมก็รักแหละ แต่ก็มีความหยิ่งๆพอตัวนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่ คนที่ พูดในเรื่องของความรู้สึกบ่อยครั้ง ก่อนหน้านี้ขอดูหน่อยว่าคุณดีลกับราศีอะไรบ้างนะที่วางบอกไว้ ราศีสิงห์เนาะ แล้วก็มีเพิ่มเติมตอนหลังว่าเป็นธาตุดินใช่ไหมคะ ถ้าคุณเจอคนเหล่านี้ก็ อ่ะ แล้วก็มีราศีเมษอีก <laughs> ใครที่เจอคนเหล่านี้นะคะ ก็จะ ไม่ค่อยได้รับความหวานหรอกค่ะ นะ นานๆทีบอกรักที แต่เอาเป็นว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่ามันคือความรักจริงๆนะ อยากดูแลนะคะ อยากเทคแคร์ นะ อยากอยู่ด้วยนะคะ ดูไพ่เหมือนเป็นไพ่แต่งงานนะ ให้ดูเลยอะนะคะ อยากอยู่ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ถือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคนะคะ ไปได้เรื่อยๆค่ะ นะ พยายามใช้สติเยอะๆนะคะ รับฟังการพูดคุยกัน นะคะ อ่ะ คราวนี้กวางขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวกับกวางก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์ kwangtarot นะคะ ข้อมูลของทุกท่านคือความลับค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ไม่มีการชวนทำพิธีอะไรไม่มีนะคะ กวางไม่ใช่สายนั้นนะ ไม่มีการหลง ไม่มีการหลอกอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ ก็เวลาที่ หมอดูหรือว่า Tarot Reader อะไรเงี้ย เขามาตาม YouTube อะไรเงี้ย เราก็ลองดูแล้วกันว่าใครอ่ะที่รู้สึกว่าคลิกกับเรานะ รู้สึกน่าไว้ใจได้อะไรแบบเนี้ย ก็ ลงไปดูกับคนนั้นก็ได้นะคะ อันนี้มันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ เขาอะ มองคุณอยู่นะ แอบชอบคุณอยู่นะคะ แต่เขาเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเอง ว่าจะทัดเทียมสู้คุณได้หรือเปล่านะคะ อันนี้กวางคิดว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าอะไร มันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงตัวเขาหนึ่งใบอะที่บ่งบอกว่าเขามองโลกในความเป็นจริง ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้ เขาก็จะไม่กล้าเข้ามาหาคุณเลย นะ เรื่องของเงินทอง เรื่องของความมั่นคง เรื่องของการงานเนี่ย มันค่อนข้างสำคัญสำหรับเขา คุณกำลังดีลอยู่กับคนแบบนี้หรือเปล่า ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากเปิดโอกาสให้ตัวเขาเองได้เจอคนอื่นบ้าง คุณก็ควรเปิดโอกาสเหมือนกัน อันเนี้ยสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้ว นะ และการที่เขาติดต่อกลับมาแน่นอนค่ะ กวางบอกเลยว่าเขาคิดถึง คุณเคยเป็นโลกทั้งใบของเขา คุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูดีๆก่อนว่าเขากลับมา เขามาคุยกับเราอ่ะ เขามีใครใหม่แล้วหรือยัง เพราะดูจากไพ่สถานการณ์ กวางกลัวว่าเขาจะมีคนใหม่แล้วนะ นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังได้รับผลกรรมจากที่เคยกระทำกับคุณไว้ นะ ประมาณนี้เลย ถ้าคุณนึกถึงคนเก่าๆที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะไรแบบนี้ หรือว่าการที่เขาคิดถึงคุณ ติดต่อมาหาคุณ เขาอาจจะโดนอะไรสักอย่างมา <laughs> ก็เป็นไปได้เนาะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีมิถุนนะคะ มิถุนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ปรับตัวได้นะคะ แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความแบบสองอารมณ์นะคะ วันหนึ่งอารมณ์นี้ อีกวันหนึ่งอารมณ์นี้ คืออารมณ์ค่อนข้างเปลี่ยนแบบรวดเร็วอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็เป็นคนน่ารักนะ อ่ะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย